ส่วนใหญ่นะครับจะพบปัญหาต้นพริกให้ผลผลิตน้อยและมีแมลงศัตรูพืชรบกวนนะครับการเพิ่มผลผลิตและกำจัดแมลงที่มารบกวนส่วนใหญ่จะใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีซึ่งมีต้นทุนสูงไม่คุ้มค่ากับผลผลิตที่ได้อีกทั้งยังทำให้ต้นพริกนั้นทรุดโทรมเร็วนะครับคุณบำรุงปัญญาดิลกเกษตรกรที่จังหวัดชัยนาทครับได้แก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยวิธีการง่ายๆไม่ต้องลงทุนสูงอีกทั้งไม่ใช้สารเคมีไปดูวิธีนี้กันเลยครับ
แต่เขาจะแตกขึ้นใหม่เรื่อยเลย
วิธีการของเกษตรกรง่ายมากเลยนะครับ
เห็นไหมได้แข็ง 20ต้นแหนงต้นหนึ่ง
โดยใช้การโน้มกิ่งต้นพริกซึ่งคุณบำรุงได้สังเกตจากการที่เห็นต้นกล้วยที่ล้มจะมีหน่อเล็กๆแทงขึ้นมาใหม่จึงทดลองใช้วิธีนี้กับต้นพริก
อย่างนี้โลละ100 ทำให้ดูหมดเลยว่าไม่ล้มมันจะเป็นแค่นี้
ซึ่งก่อนที่จะทำการโน้มเกษตรกรจะรดน้ำบริเวณโคนต้นพริกเพื่อให้ดินอ่อนตัวและง่ายต่อการโน้มจากนั้นเลือกต้นพริกที่จะโน้มครับต้องเป็นต้นที่กำลังออกดอกและติดเม็ดพริกอยู่เพื่อให้น้ำหนักของเม็ดพริกเป็นตัวช่วยในการโน้มกิ่งให้นอนอยู่ซึ่งอยู่ในระดับแนวระนาบกับพื้นดินนะครับวิธีการโน้มโดยจะใช้มือค่อยๆโน้มกิ่งลงมาให้นอนอยู่ในแนวราบ
เขาหลักว่าปากลูกน้องผมไม่ค่อยเขาหลักหรอกเลย พร้อมกันเนี่ยพร้อมกันวันเดียวกัน ถอยก็ลงแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างโน้มได้
ไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยยึดซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้ต้นพริกได้รับแสงแดดเต็มที่ทุกกิ่งและจะแตกกิ่งอ่อนเพิ่มขึ้นอีกทั้งช่วยให้ทรงพุ่มขยายใหญ่ขึ้นจึงทำให้ต้นพริกออกดอกและมีผลผลิตมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าที่ใช้วิธีดูแลทั่วไปถึง10เท่าตัวและต้นไม่โทรมเร็วโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าฮอร์โมนสารเคมีหรือปุ๋ยเคมีเพิ่มแต่อย่างใด
ขึ้นยาวมันแตก ค่าต้นหนึ่งค่าตอนนี้ค่าที่ล้มแล้วใหญ่โตก็เก็บ ทีแล้วก็เป็นโลต้นหนึ่งเป็นโลโลหนึ่ง ธรรมดาพริกเราจะเก็บได้2 ขีด 3 ขีดต้นหนึ่งนะธรรมดาขีด2 ขีดแต่นี้เก็บได้ต้นละเป็นโล นี่ความสำเร็จของเราได้ใช้ได้เลยตอนนี้
ส่วนการดูแลต้นพริกของเกษตรกรนั้นไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษเพราะปลูกแซมในสวนมะนาวครับได้รับน้ำจากสปริงเกอร์ที่เปิดให้กับต้นมะนาวเท่านั้น วิธีนี้ง่ายและไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับซึ่งเกษตรกรยังได้ทดลองใช้วิธีโน้มกิ่งไปใช้กับต้นพืชชนิดอื่นอย่างเช่นต้นมะเขือซึ่งก็ได้ผลดีเช่นเดียวกันเกษตรกรท่านใดที่สนใจสามารถนำวิธีนี้ไปปรับใช้ได้หมดเวลาของตามทันเกษตรแล้วนะครับช่วงนี้เรากลับไปที่คุณศรีสุพางค์กันต่อเลยครับ
ขอบคุณคุณต้นกล้านะคะ และเราจะลากันด้วยภาพเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้เป็นภาพการแสดงรถยนต์ผาดโผนของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ส่วนคืนนี้ในข่าวภาคค่ำช่วงที่ 2 พลาดไม่ได้ค่ะ กับการเปิดใจคุณพ่อฟิล์มรัฐภูมิกับประเด็นข่าวที่เกิดขึ้น ติดตามได้ในช่วงเส้นทางบันเทิงนะคะ ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเจาะประเด็นแล้ว ดิฉันพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ